MeeMaiTree Channel มาแล้วค่ะ และวันนี้เราอยู่กับรายการวีลแชร์ไปได้นะคะ ที่ไหนที่วีลแชร์ไปได้ มีไมตรีจะพาทุกท่านไปเองค่ะ เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับมนุษย์ล้อและครอบครัวมนุษย์ล้อทุกคนนะคะ และเราอยู่กันที่จังหวัดลำพูนค่ะ
คะ
หลังจากที่เคยมาลำพูนครั้งแรกในปีนั้น มีไมตรีก็ยกให้จังหวัดลำพูน เป็นจังหวัดหนึ่งที่ชื่นชอบโปรดปรานที่สุดค่ะ วันนี้เรามากันที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารนะคะ หลังจากทำการจอดรถรับส่งวีลแชร์แล้ว คุณลุงผู้ปกครองก็พารถไปจอดแล้ว เราก็มาถ่ายรูปป้ายหน้าวัดรอค่ะ วันนี้มากับหลานสาวผู้น่ารักนะคะ น้องจ๊ะจ๋านั่นเอง เดิมทีนั้น วัดพระธาตุหริภุญชัยเป็นที่ประทับของพระเจ้าอาทิตยราช กษัตริย์ผู้ครองนครหริภุญชัย องค์ที่ 33 ค่ะ สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 1651 นะคะ และช่วงที่เราไปนั้นนะคะ ตรงกับเทศกาลโคมแสนดวงลำพูนด้วยนะ ก็เลยจะเห็นโคมหลากหลายสีสันที่แขวนประดับอยู่ทั่วทั้งวัดเลยค่ะ ในเชิงของการท่องเที่ยว เราก็อดที่จะถ่ายรูปกับโคมสีสันสวยงามนี้ไม่ได้เลยอะค่ะ และคิดว่าผู้คนไม่น้อยที่มาเยือนวัดพระธาตุหริภุญชัยในช่วงนี้ ก็มีจุดมุ่งหมายที่จะมาแขวนโคมแล้วก็ถ่ายรูปกับโคมสวยงามเหมือนมีไมตรีค่ะ หลังจากจุดจอดรถแล้วนะคะ การเดินทางในบริเวณวัดพระธาตุหริภุญชัยนั้นก็สะดวกสำหรับวีลแชร์มากค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีไมตรีบอกได้เลยค่ะว่ามนุษย์ล้อไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ใส่ใจแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับวีลแชร์เป็นอย่างดีเลยค่ะ จุดมุ่งหมายของเราวันนี้นอกจากมาชมโคมแสนดวงสวยงามแล้ว เราก็จะมาสรงน้ำพระธาตุกันนะคะ องค์พระธาตุที่นี่สวยงามมากเลยค่ะ ประกายด้วยสีทอง ตัดกับสีของท้องฟ้างดงามจริงๆ ส่วนในด้านการอำนวยความสะดวกให้กับวีลแชร์นั้น ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ มีทางลาดทุกจุดเลยค่ะสำหรับวีลแชร์ที่จะง่ายสำหรับขึ้นมาสักการะแล้วก็สรงน้ำพระธาตุนะคะ คุณลุงผู้ปกครองบูชา ดอกไม้เทียน แล้วก็น้ำสำหรับสรงน้ำพระธาตุมา 3 ชุดด้วยกันตามจำนวน 3 คนที่เรามาวันนี้ค่ะ และก็เริ่มที่จะเดินนะคะ รอบพระธาตุ จริงๆแล้วต้องเดิน 3 รอบด้วยกันนะระหว่างทางเราก็จะเห็นว่าจะมีทางลาดนะคะ
นะ
อำนวยความสะดวกไว้แทบทุกจุดเลยต้องขอบพระคุณทางวัดจริงๆนะคะ
ค่ะ
ที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ การเดินวนรอบพระธาตุในเวลาเที่ยงวันก็เป็นอะไรที่ฝึกจิตดีเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เห็นหญ้าเทียมสีเขียวๆไหมคะ ตรงนี้จะช่วยทำให้ไม่ร้อนเกินไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ พระธาตุหริภุญชัยยังเป็นองค์พระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีระกานะคะ ท่านใดเกิดปีระกาอย่าลืมแวะมาสักการะสรงน้ำพระธาตุนะ เราสามารถเลือกที่จะสรงน้ำพระธาตุได้หลายจุดเลยค่ะ เพราะว่าทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้อะค่ะ ก่อนที่จะสรงน้ำพระธาตุเราได้ไหว้พระธาตุแล้วนะคะ โดยที่คำไหว้พระธาตุก็มีระบุไว้หลายๆจุดเลยค่ะ ท่านใดจะสะดวกขอพรในด้านใดๆ ก็แล้วแต่ความสบายใจเลยนะ MeeMaiTree เองไม่ได้แวะถ่ายหลายๆจุดที่สำคัญเลยอะค่ะ วันนี้ด้วยความที่เวลาจำกัดก็เลยเน้นมาที่การสรงน้ำพระธาตุเป็นหลักนะคะบอกได้เลยค่ะ
คะ
ว่าถ้ามาครั้งหน้าจะขอเดินรอบๆพระธาตุไปตามจุดต่างๆที่น่าสนใจอะค่ะ ความงดงามของศิลปวัฒนธรรมเมื่อพันกว่าปีที่แล้ว ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวและก็พุทธศาสนิกชนเข้ามายังวัดพระธาตุหริภุญชัยไม่ขาดสายเลยค่ะ ในฐานะของปูชนียสถานสำคัญของจังหวัดลำพูน ผู้คนจึงนับถือกันมายาวนานค่ะ และภารกิจสรงน้ำพระธาตุของพวกเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้แขวนโคมกันในรอบนี้นะคะ
ค่ะ คะ
ก็อิ่มบุญอิ่มใจกันไปทั้ง3น้าหลานเลยค่ะ วัดพระธาตุหริภุญชัยมาง่ายนะคะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองจังหวัดลำพูนเลย ถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่จะแวะมาลำพูนก็ไม่ผิดนะคะ
เลย
เพราะเป็นจังหวัดที่ใกล้กันมากๆ แล้วก็เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ และจังหวัดลำพูนก็ยังมีของดีสถานที่ดีๆ ไว้ให้เราไปชื่นชมอีกมากมายเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสMeeMaiTreeก็จะมาทำคลิปแนะนำสถานที่ที่วีลแชร์ไปได้กันอีกนะ
คะ
ส่วนพวกเรา3คนวันนี้ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจการสรงน้ำพระธาตุและไหว้พระธาตุแล้ว ก็เดินทางออกจากวัดกันเลยอะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นMeeMaiTreeขอสรุปกันชัดๆอีกครั้งนะคะว่า
ค่ะ
วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร จังหวัดลำพูน วีลแชร์ไปได้ และถ้าท่านใดอยากจะแนะนำสถานที่ที่วีลแชร์ไปได้ในประเทศไทยนี้ แนะนำกันมาได้เลยนะคะ MeeMaiTreeจะตามไปทำคลิปค่ะสำหรับคลิปนี้คงจะต้องลากันไปก่อนค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม MeeMaiTree Channel ทั้ง2ช่องทางด้วยนะ สวัสดีค่ะ